ขนาดนี้เนี่ยครับเนี่ยเราทำเป็นฟาร์มนะครับ เราก็พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะมาซื้อนะครับ เราก็จำหน่ายได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยแม่ละสองร้อยเราก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับทำการ แล้วก็มีผักมีพืชน้ำให้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาแม่ปูนะครับที่ท้องที่พร้อมคลอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะนะครับ เราแม่ปูท้องที่พร้อมคลอดเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยวางเข้าไปเลยนะเดี๋ยวเขาก็จะอยู่ในนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับอ่าวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับว่าถ้าเจอแม่ปูท้องแบบนี้แล้วนะครับ เราเจอแม่ปูท้องแล้วเนี่ย เราจะดูแลแม่ปูท้องยังไง เราต้องให้อาหารอยู่ไหม เราทำการคัดแยกเขาเนี่ยเอามาอยู่ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคนะครับที่อุไรยานะครับ เราใช้ในการดูแลนะครับ ว่าแม่ปูท้องเนี่ยเราคัดเราแยกยังไงนะครับ อย่างอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราทำเป็นฟาร์มปูเนี่ยครับเราเราทำเป็นฟาร์มปูนาเนี่ยนะครับ ผมจะบอก นะครับแนะนำหลายๆท่านแล้วก็ลูกฟาร์มผมนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราเจอแม่ปูท้องอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัวใหญ่อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นนะครับต้องรีบไปสลัดหรือต้องทำคลอดเขานะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาแม่ปูท้องอย่างนี้นะครับตัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยครับเนี่ยเราทำเป็นฟาร์มนะครับ เราก็พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะมาซื้อนะครับ เราก็จำหน่ายได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยแม่ละสองร้อยเราก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับทำการสลัดนะครับ แม่ปูออก ทีนี้ระหว่างนี้นะครับ เราจะเอาแม่ปูท้องเนี่ยเอามาไว้ยังไง เราจะมาเก็บไว้ยังไงนะครับ เพื่อให้แม่ปูนะครับไม่เครียดไม่สลัดไข่นะ อันนี้คือวันนี้ที่จะพามาดูนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูว่าพื้นที่ในการอนุบาลในการพักแม่ปูท้องของผมเนี่ยนะครับ ผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ไปดูกันครับ ครับของผมใช้เทคนิคก็คือผมใช้กระมังนะครับกระมังที่หาซื้อได้เนี่ยแหละ เอากระมังนะครับ มาตั้งนะครับ มาวางไว้แล้วภายในนะครับ ผมก็จะบรรจุเป็นคอนโดปูนาไว้ เนี่ยนะครับบรรจุคอนโดปูนาไว้นะโดยข้างในนี้ก็มีพื้น เทคนิคก็คือวางกระบอกให้มันสูงเหนือน้ำนะครับสูงเหนือน้ำวางกระบอกสูงเหนือน้ำไว้แล้ววางไว้ โดยข้างในก็จะมีอุปกรณ์เป็นผ้าสแลนสีดำเนี่ยเห็นไหมวางไว้นะครับ แล้วก็มีผักมีพืชน้ำให้นะแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาแม่ปูนะครับที่ท้องที่พร้อมคลอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะนะครับ เราแม่ปูท้องที่พร้อมคลอดเนี่ยครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยวางเข้าไปเลยนะเดี๋ยวเขาก็จะอยู่ในนี้เห็นไหมครับเขาจะอยู่ในนี้นะแล้วเราก็ให้อาหารได้ตามปกติทุกวันนะครับ ทิ้งอาหารไว้ห้าเม็ดสิบเม็ดตามจำนวนปูที่เรามีนะครับ เหตุผลที่เราทิ้งตัวสแลนนี้ไว้สีดำเนี่ยนะครับ ก็คือว่ากรณีที่แม่ปูท้องนะครับ รอลูกค้ามาซื้อเนี่ย แล้วแม่ปูท้องเขาเอ่ คลอดก่อนสลัดก่อนนะครับลูกปูเนี่ยเขาก็จะเกาะอยู่ตามนี้เราก็ต้องอนุบาลเลยนะเราก็ต้องอนุบาลต่อให้อาหารได้เลยนะครับแล้วก็จับโยกย้ายนะครับแม่ปูท้องนะครับเอาออกที่สลัดลูกออกมาแล้วนะครับแล้วก็อนุบาลลูกเล็กต่อได้เลยนะอันนี้คือวิธีการเทคนิคง่ายๆของอุไรยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่คือวิธีการ เอาแม่ปูนะครับแยกคัดแยกแม่ปูนานะครับของเราเนี่ยเราทำยังไงวิธีการก็คือนะครับเราเอาแม่ปูเนี่ยนะครับที่ท้องนะครับที่เราคัดแยกมาแล้วนะเราเจอว่าเขาท้องเนี่ยเราก็จะมาใส่คอนโดไม้ไผ่นะครับอย่างนี้นะครับใส่คอนโดไม้ไผ่นะครับกระบอกไว้อย่างนี้แล้วก็ตั้งเขาไว้ในกระมัง นะ แล้วก็ในส่วนนี้เราก็จะมีการให้อาหารเหมือนปูปกตินะครับเราจะทิ้งอาหารไว้ให้เขาบ้างนะเราใส่พืชน้ำให้เขาบ้าง แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่เราทิ้งไว้ให้เนี่ยนะเราก็จะมีเศษผ้ามุ้งสีเขียวนะครับ เนี่ยเศษผ้ามุ้งสีเขียวเราจะทิ้งไว้ให้ วิธีการนี้ก็คือปล่อยให้จนแม่ปูเนี่ยเขาอยู่จนเขาเริ่มสลัดลูกออกไป นะครับแล้วเราค่อยจับตัวแม่เขาออกไปจากบ่อนะครับวิธีนี้ก็จะง่าย อ่านะครับนี่คือวิธีการพักนะเห็นไหมครับปูเนี่ยเขาก็จะอยู่ในกระบอกคอนโดนี่นะครับอยู่อย่างนี้นี่นะในกระบอกคอนโดเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมนี่ครับ นี่นี่แม่ปูท้อง มองเข้าไปใต้หว่างขานะนี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้ก็มีตัว อ่าฝั่งนี้ไม่มี เนี่ยเขาก็จะหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ ในนี้มีไหม อ่าเขาอยู่ข้างล่าง อ่านี่เขาจะหลบมาอยู่อย่างนี้ครับ เห็นไหมนี่เราดูเงาคุ้มตะคุ่มตะคุ่ม เห็นไหมครับนี่คือแม่ปูที่เขาท้องนะครับที่เขาท้องเห็นไหมท้องเขาจะอุดอุ้ย นะนี่คือแม่ปูท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับเมื่อเราแยกแม่ปูท้องนะครับจากบ่อมาแล้วนะครับใส่กระบอกคอนโดเนี่ยเหตุผลที่คอนโดเราสั้นแบบนี้เพื่อให้เรา ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะเราก็จะมาจัดตั้งนะครับเราวางไว้ในคอนโดอย่างนี้เห็นไหมครับย้ายมานี่แหละครับ แม่แม่ปู วิธีการจับวิธีการเช็คดูเนี่ยครับก็คือเราจะดูว่าเขาอยู่ในนี้เห็นไหม นะครับเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เขาอยู่นะครับเขาจนเขาคลอดจนเขาสลัดทิ้งออกไปเลยนะจนเขาสลัดลูกออกไปเราถึงจะทำการเคลื่อนย้ายเข้าไปนะครับ กระมังนี้เราก็จะทิ้งไว้ หย่อนตุ๋มไปตุ๋มไป นะครับหย่อนไปเนี่ยนะ เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยเขาก็จะออกมานะเนี่ยนะครับแม่ปูท้อง นะ นี่คือการดูแลแม่ปูท้องเราก็คือดูแล ก็ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะฮะ เนี่ย ทิ้งอาหารไว้ให้เขา เห็นไหมครับ อืม เนี่ยอย่างกระบอกเนี่ยเราทิ้งไว้ให้เขาเนี่ยเขาก็จะไต่อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยโดยเฉพาะนะครับ อุปกรณ์ต้องมีอุปกรณ์ที่มีผ้ามุ้งไว้ให้เขาจับนะครับ เนี่ยไว้ให้เขาจับ ตอนเย็นเราก็ทิ้งอาหารไว้ให้เขาเหมือนเดิมอย่างนี้ นะเดี๋ยวเขาก็กินนะครับ เหลือเราก็ถ่ายทิ้งออก เห็นไหมครับ อืม อืม เขาก็กินนะครับ บางตัวเขาก็กินอยู่เห็นไหมครับ อาหาร นะและช่วงนี้นะครับที่อยู่ในนี้เราก็จะสังเกตก็คือแม่ปูท้องนะครับเขาอยู่ยังไงเราก็จะสังเกตพฤติกรรมของเขา ท้องเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ในที่ตากแห้งๆเห็นไหมเขาจะโก่งตัวขึ้น นะท้องเขาจะไม่โดนน้ำนะครับเขาจะโก่งตัวขึ้นนะครับ คือช่วงที่ระยะ เอ่อฟักตัว นะเขาจะอยู่เหนือน้ำบ้างอยู่แห้งบ้างอ่าและหัวใจอย่างหนึ่งครับก็คือนะครับแม่ปูท้องเนี่ยนะครับเราวางในกระมังแล้วนะครับ เราก็หากระเบื้องแผ่นอะไรก็ได้นะครับ มาวางปิดไว้สักครึ่งใบนะฮะสร้างพื้นที่นะครับให้มันมีแสงซึมๆสักครึ่งใบนะครับ อันนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ปูแม่ปูเนี่ยเขาเครียด นะ อันนี้นะครับคือแสงสว่างเนี่ยมันจะไม่โล่งไปเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้เป็นกระเบื้องนะพอดีกระเบื้องมันเหลือนะครับ ก็คือวางไว้แค่ครึ่งใบ นะนี่วางไว้ให้ ให้ปูเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ อ่านะครับ นี่คือเป็นเทคนิคในเรื่องของการไงครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการคัดแยกในการดูแลแม่ปูท้องนะครับสำหรับแยกไปเพื่อรออนุบาลนะครับ รอไปสำหรับรอขายนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับของอุรยานะครับที่เราใช้อยู่วันนี้เราก็แบ่งปันนะครับ หลายคนที่ถามมานะครับ แม่ปูท้องแยกตอนไหนย้ายตอนไหนนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเราเจอท้องถ้าเราจะย้ายนะครับ แนะนำให้ย้ายมาไว้ในกระมังก่อนนะครับ ใส่ในกระบอกคอนโดมานี่แหละ เราแยกมาไว้วางไว้นะครับ ให้สูงเหนือน้ำนะครับ แล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปกวนเขาให้อาหารบ้างนะครับ ให้อาหารบ้างนะครับ ให้อาหารเป็นเม็ดนะ ไม่ต้องให้เยอะนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆของอุรยาเรานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้อุรยาด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆจากอุรยานะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ